สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาอวยพรวันเกิดของน้องพีพีกันค่ะ น้องพีพีเป็นหนุ่มศิลปินแดนเซอร์นะคะ ดาราชายนะคะกำลังมาแรงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ มีงานเข้ามารัวๆค่ะ ซึ่งทางค่ายไหทองคำก็ได้จัดงานฉลองค่ะวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องพีพีนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองนี่คะ เราไปร่วมอวยพรให้น้องกันค่ะ
อาเค้กจากพี่เอง แล้วก็ทีมผู้บริหารไหทองคำขอเชิญในห้างประจักษ์ชัย
ใจด้วยครับ
ไหทองคำค่ะ
เรียนเชิญพี่ตุ้มด้วยนะครับ
พี่ป๊อกค่ะพี่ป๊อกค่ะ
เรียนเชิญผู้บริหารอาริเซ่เรียนเชิญพี่ป๊อกด้วยนะครับ
อาลิเซ่ค่ะมูตี้ค่ะ พี่กวางค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
แม่เอ แม่เอค่ะ และน้องของเรา เฮ้เฮ้
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไปค่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้มีคนรักมากมายเพื่อนพ้องให้มีที่จริงใจศัตรูก็ให้ฉันไปก็ขออย่าได้ยำเกรง
เชิญค่ะ เย้เย้
คิดหวังอะไรขอให้ใจร่ำรวยเงินทองเพชรมากมายอยากทำอะไร ร้องสดๆพร้อมกันสามที
ใช่ไหม
Happy birthday,
Hey, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday พร้อมกันค่ะ
Happy birthday to P P.
เยอะ มีความสุขมากๆนะคะโอ้โหทุกคนรักพีพีเยอะมากตอนแรกไม่คิดว่าด้อม
ขอบคุณครับ
จะมากันเยอะขนาดนี้นะคะ
เอากดนะครับกดนะครับกดนะครับ
สุดปังค่ะ นะคะขอบคุณประธานงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เก็บเงินด้วยนะครับทีมงานเก็บเงินด้วยนะครับเงินจริงนะครับ
ค่ะนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ
เงินจริงด้วยนะครับ เงินจริงนะครับมีเงินจริงแล้วก็เงินดอลลาร์นะครับเก็บเก็บ
สุดปังค่ะโอ้โหทุกคน
ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะ
หมื่นหนึ่งนะครับ
โอ้ตอนนี้ขอบคุณนะครับ
เค้กก้อนนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ขอบคุณพี่จอยด้วยนะครับ
อ่ะพี่เจมส์ทยอยเป่าไหมมีอีกหลายๆอันจากแฟนคลับเชิญเลยค่ะ
อ่ามาทยอยเชิญเลยครับอ่าขอรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูปอ่าทยอยเป่าเลยครับ
โอ้บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะแล้วก็สนุกมากๆเลยวันนี้นะคะ นี่คือกำลังใจที่จะทำให้พีพี ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกครั้งที่ นางท้อจากการทำงานให้นึกถึงเหตุการณ์นี้ไว้ก็อาจจะเป็นพลังงานดีๆนะคะวันนี้
เชิญเลยครับมาเลยครับถ้าใครถือเค้กเป่าเลยครับเป่าเลยใครมีเค้กให้น้องเป่าเลยนะ
โอ้ ย
ใครจะมอบรางวัลอ่ามอบของของขวัญนะครับ
เป่ากันค่ะ คุณพงษ์ค่ะเป่าเค้กด้วยค่ะ
นี่ครับเค้กนะครับน่ารักน่ารักเป่าแล้วก็แบ่งกันทานได้เลยนะครับ นี่ครับ
ปาร์ตี้ยังไม่จบนะทุกคนเดี๋ยวอีพีพีร้องเพลงต่อนะ
ยังไม่จบ
ไป เฮ้ และนี่คือเค้กจากแฟนคลับทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะในนามของทีมงานนะคะของพีพีนะคะ ทุกคนยังไม่จบนะ เรายังอยู่อยู่ดื่มอยู่ดริงก์กันต่อนะคะบรรยากาศเป็นไปแบบครอบครัวค่ะอบอุ่นค่ะ
อ่านี้เงินจากบ้านพี่ป้าป้าบีนะครับเดี๋ยวเก็บ
อ่ามีใครให้มากกว่านี้ไหมคะนายห้างขามีไหมคะมีใครจะเกทับพวงมาลัยอันนี้ไหมคะ ดีมากค่ะพี่พีดีมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับทุกคนที่
โอเค
มาร่วมเป่าเค้กกับน้องพีพีนะครับ พีพีครับ อ่าถ่ายรูปเรียนเชิญพี่จูนครับพี่จูน
ทุกคนมาถ่ายรูปรวมกันหน้าเวทีนะคะ
พี่พี่ เรียนเชิญพี่จูนอยู่ไหนฮะพี่จูน พี่จูนอยู่ไหนเอ่ย อ่ามาเป็นอ่า มาอยู่ตรงกลางเลยครับ ครับ
ไปค่ะ ใครที่ถือแก้วอยู่นะคะชงมาดื่มได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะดื่มกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นะคะ อย่าลืมนะใครที่ดื่มมันไม่ขับนะคะ
เรียนเชิญครับ
พี่ซันค่ะพี่ซันปรบมือกับศิลปินของเรวแขกรับเชิญนะ
เห็นเพื่อน ถ่ายรูปก่อนครับ
พวงมาลัยนะครับ feel แบบชายามิชัยแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือศิลปินของ ค่ายไหทองคำและเร็วๆนี้นะครับก็จะมีโปรเจกต์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พีพี พูดอะไรสักนิดนึงกับแฟนคลับนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามีเพลงพิเศษที่เราจะร้องไปด้วยกันในคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับอ่ะของของของ
เป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมคะแล้วก็ ดีใจไหมที่มีวันนี้อะไรเงี้ย
ก็รู้สึก ทั้งสองนะครับทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับไม่คิดว่า วันนี้จะมาถึง
ใจเย็นใจเย็น
ก็ จริงในความฝัน
ฮึบฮึบ ให้กำลังใจ
ก็เลยก็เลยเป็นคนขี้แง อ่าจริงๆก็ เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำว่าที่ได้ออกมา นอกนอกนอก
มาเก่งมาก
ก็ ขอบขอบคุณนะที่ติดตามที่ชอบในตัวผมจริงๆก็จะทำให้ทุกคนเต็มที่และขอบคุณนะเต็มที่ ขอบคุณในห้างด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลำจากใจนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนขอบคุณทุกคนครับก็เป็นครั้งแรกที่แบบ เออนั่นแหละผมพี่พูดแล้วขอบคุณใครจริงครับ ครับ
ร้องเพลงนี้
ครับในโอกาสวัน คล้ายวันเกิดของพีพีครับผม ลูกชายคนโต เรายังปั้นคิงไม่ได้นะคุณเพนเรายังไม่ถึงจุดที่ว่าเราจะมาคำว่า ซุปตาฝั่งฝ่ายชายของเราผมก็เจอคุณเพนในรอบสามเดือนกว่านะครับได้รู้จักพี่ป๊อปได้รู้จักพี่ตานะครับเราจะสร้าง Production นะครับเราจะสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาในส่วนของฝ่ายชายนะครับออฟฟิศใหม่เราอยู่ที่ อาร์ ซี เจ นะครับเราจะเริ่มทำการที่หน้านี้นะครับคุณเทนก็จะมานะครับสร้างโปรเจกต์ใหญ่ด้วยกันนะทีนี้ก็ขอให้เป็นวันที่เริ่มต้นนะครับชีวิตใหม่กับไหทองคำผมตามหลังจากที่น้องมีกระแสกับน้องลำไยเราเห็น look คุณเทนบอกว่านี่คือ Asian look นี่คือ look ที่จะทำเงินให้กับไหทองคำฝ่ายชายหลังจากที่เราสร้างราชินีอินดี้จนมาเป็นอินเตอร์แล้วตอนนี้จากเราใช้คำว่าอินดี้อย่างถ่อมตัวมาตลอดแปดปีนะครับน้องลำไยก็ก้าวสู่ความเป็นอินเตอร์นะครับไปถึงเก้าประเทศวิ่งเก้าวันเก้าประเทศพลาดอยู่นิดนึงครับ late อยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับก็มีประเด็นคนมาด่าเรื่องอะไรตอนนี้มาถึงพร้อมกับลำไยนะครับวันนั้นยอมรับสปิริตของน้อง เจ อาร์ มากนะครับ เจ อาร์ หน้าลา
ขอเชิญหน่อยฮะสุดยอดครับเจีย
กดใจกัน
ขอขอ
ในคณะสิบห้าคนมี เจ อาร์ คนเดียวที่สื่อสารเป็น ภาษาอังกฤษได้วันนั้นถือว่าสปิริตน้อง เจ อาร์ นะครับทำให้ไหทองคำรอดพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้ถึงแม้ว่าจะเดินลงไปอย่างหน้าลาแต่ว่าเราแมนมากนะ เจ อาร์ ถือว่าในสถานการณ์ตรงนั้นถือว่าเราแก้ปัญหาให้ทุกคนในในค่ายไม่ใช่แค่สิบห้าคนที่ไปวันนั้นอาจจะโดนขวดเคลี้ยงบ้างอาจจะโดนแต่ว่าไม่เกิดขึ้นแต่ว่าน้องเป็นคนที่สื่อสารกับชาวต่างชาติได้แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ขอบคุณน้อง เจ อาร์ ที่ช่วยแก้สถานการณ์กับน้องลำไยได้ดีด้วย
ขอบคุณครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นหน้าหลาลงไปขึ้นลงจากเวทีนี้
น่ารัก ก็คือจริงๆเขาจะให้ผมไปเต้นขั้นเวลาก่อนคือเขาผมไปเต้นแล้วรอบนึงแล้วที่ผมไปรอบที่สองปุ๊บเขาไม่เอาแล้วเขาโหแล้ว
หน้าเสีย
แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้ทำไงเขาก็เฮ้ยไอคนจัดงานก็ไม่รู้ทำไงแล้วแล้วก็ จับไมค์ให้ผมแล้วก็ผลักหลัง <laughs> เหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นครับผมแล้วผมก็เลยเออเอามา
มันเป็นอย่างนั้น ต่อด้วยลำไยพอเจ
ต้องต้องได้
อาร์โดนผลักไปปุ๊บ พอพอ เจ อาร์ ลงปุ๊บลำไยก็มาแก้สถานการณ์ต่อเนื่องก็เป็นข่าวเป็นข่าวเมื่อสองสามวันที่แล้วก็เป็นข่าวมาอีกรอบหนึงก็ถือว่าเราบริหารดราม่านะครับดราม่า marketing by ไหทองคำ มันเป็น
สุดยอดเลยครับ
บางครั้งอาจจะคิดว่าเอ้ยเราจะปล่อยเพลงหรือเปล่าเราจะมี คอนเทนต์อะไรออกมาหรือเปล่าที่จริงมันไม่ได้มีเรื่องใดๆแม้แต่ลำไยโดนด่าครั้งแรกเมื่อเก้าปีที่แล้วที่ แหกโค้งท่าเต้นที่แหกขาขึ้นสูงไม่ได้มีเจตนาที่จะมีสร้างดราม่าใดๆเลยใส่ชุดแต่งตัวไม่เรียบร้อยท่าเต้นแหกโค้งไม่ได้มี
ครับ
ตอนนั้นคำว่าดราม่ายังไม่เกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเราถือว่าเรา อาจจะแจ้งเกิดโดยการบริหารดราม่า marketing ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี พี นี่ก็เริ่มจะมีดราม่าหลายๆอย่างแล้วแหละว่าเขาหน้าตาเป็น Asian look แล้วนะครับการวางตัวนะครับไปเรียน acting มาถือว่าไวมากนะร้องเพลงแต่ก่อนนี่ไม่เข้าคีย์เลยมา
ในเมื่อกี้
ตอนนี้ก็เข้าอยู่แต่แบบแบบไปได้นิดนึงนะครับพัฒนาการเร็วมากในการร้องเพลงเราไปเปิดตัววันนั้นนะครับที่ห้างปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นครับ
นะครับแล้วก็ได้งานตามมาหลังจากนี้แล้วก็จะเป็นอาริเซ่ก็จะพาไปทัวร์คอนเสิร์ต
จะมี
หลายๆ
fan meet แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตลงโป๊พระนครด้วย
เราขอแจ้งทาง เอฟ ซี นะครับของ พี พี แล้วก็ เจ อาร์ เจ อาร์ นี่ต้องมาแจมในภาคกลางวัน
ครับ
นะครับแต่กลางคืนนี้จะต้องตามลำไยไปถ้างั้นลำไยงอนไม่ได้เลยเพราะว่าเขาต้องเป็นตัวหลักแล้วครับกับน้องบอสนะครับแต่ว่าหลังจากที่สิ่งงานอีเวนต์ต่างๆที่คุณเทนวางไว้นะครับก็จะต้องบินตามหรือว่ามีรถตู้ประจำตัวเขานะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มีรถ
ครับ
บี เอ็ม ป้ายแดงไว้แล้วแล้วว่าจอดไว้ที่ไหนครับตอนนี้
จอดไว้ที่ไหนฮะ
ไว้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  ที่บ้าน
ไว้รับสาวไว้รับสา
ไว้รับสาว
ว ให้สาวขับนะ
ก็เห็นตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับนั่งรถไปกับผมบอกว่าอาจารย์ผมจะเอาบ้านหรือรถดีนะครับ ผมบอกว่าเอาบ้านก่อนได้ไหมวันรุ่งขึ้นไปเอารถเลยครับ น่าจะปกครองได้ดีมากเลยครับนักร้องคนนี้แล้วผมดีใจนะครับที่เขาไม่ได้แตกแยกไปคนละเวหรือว่าไปคนละค่ายคนง่าย
ครับ
ผมนัดสัญญากับน้องคนนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณห้าล้านนะครับ
ห้าล้าน
ไม่ใช่ห้าล้านบาทนะครับคุยกับพีพีเนี่ยไปกินข้าวอยู่ห้าร้านยังไม่เซ็นสัญญากับไหทองคำเลยเพราะตอนนั้นเขาเริ่มจะมีแมวมองมาช้อนเอา
ครับ ใช่
ผมกับคุณเพชรเนี่ยโอ้โหทั้งปลอบประโลมทั้งคือพูดง่ายคือยิ่งกว่าเมสซี่ที่ย้ายสโมสรนะผมว่าคือมันตัดสินใจยากมากผมบอกว่าขอดูสัญญาก่อนสามคืนก็ส่งไปที่ส่งไลน์ไปให้แม่ดูทุกระยะเลยทุกหน้าเลยนะครับมีสัญญามีวันเจ็ดหน้าส่งไปให้ทนายความประจำตระกูลป่านอีกนะครับ
ครับ
คือผมก็ลุ้นมากเลยผมบอกบอกอ้อว่าอ้อพ่อคงทำใจแล้วแหละคงไม่มีบุญได้ร่วมงานกับพีพีแล้วอ้อค่อยๆติดตามก็แล้วกันว่าแกจะมาร่วมวันไหนผมก็เลยปล่อยวางไปอยู่ประมาณสามวันแกก็เลยโทรกลับมานะครับก็ดีใจด้วยนะที่มาร่วมงานเราแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ครับ น้องคนนี้ก็โดยการให้ความไว้วางใจผมว่า
ครับ
ต้องมี เจ อาร์ ด้วย
ใช่
คือเขาหล่อแบบไทยๆพระเอกไทยครับพี่ป๊อป คุณเพชรบอกว่าต้องมีเพราะว่าเขาเกิดคู่กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันมา
ใช่
ในการเป็นแดนด้วยกันผมก็เลยพยายามติดต่อกลัวน้องลำไยจะน้อยใจว่าเอ้าเอาพีพีไปแล้วยังจะมาเอา เจ อาร์ ไปอีกพวกผมก็พอดีละอย่างเงี้ยก็เลยว่าถ้างั้น เจ อาร์ ต้องดูแลลำไย เป็นตัวแม่ของลำไยแต่หวังว่าตอนนี้อาริเซ่ก็ทั้งพีพีและ เจ อาร์ ขาด เจ อาร์ ไปด้วยไม่ได้นะต้องไปด้วยกันนะ
ใช่
ค่าตัวเดี๋ยวก็เอานะ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวก็เอาไปตอนซื้อบ้านทีเดียวเบิกทีเดียว
เรื่องนี้
มา นั่งคุยกันวันเขาบอกว่าอาจารย์ผมมาอยู่กับอาจารย์ได้ค่าตัวผมก็โชว์หน้าดูเลยทุกวันนะครับเขาไม่ใช้เงินเลยนะครับประหยัดเงินมากนะครับโชว์ให้เห็นสองเดือนได้ไปห้าแสนอ่ะ นะครับเอาไปซื้อรถ ประหยัดเงินได้จริงๆเขาบอกแต่ก่อนเขาไปเต้นที่มาเลเซียเดือนละหกหมื่นนี่ถือว่าได้เยอะแล้วอันนี้เปิดใจเลยนะพูดอาจารย์จำทุกคำเลยมาอยู่กับลำไยผมว่าเดือนละสองกว่าเป็นไปได้ยังไงติ๊บอีกโอ้โหก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เรามาเจอกันลำไยก็มีกระแสต่อเนื่องมา เเราทำกันมาแปดปีมาพีคอีกรอบหนึ่งก็นี่แหละ ผมไม่อาจให้สองคนนี้อยู่คนละเซตอยู่คนละทีมด้วยซ้ำไปนะครับไม่อยากอยู่คนละค่ายด้วยซ้ำไปแต่เพราะว่าอาจจะเป็นบุญวาสนาที่สวรรค์ก็ส่งมาแล้วแหละว่าต้องมาให้ลำไยพีคดอกนี้ด้วยการเป็นแดนชายแท้มาคำเดียวครับวันเดียวลุกขึ้นนะครับดังทั้งคู่เลยนะครับขอบคุณสำหรับ พี พี แล้วก็ เจ อาร์ ครับผมในโอกาสนี้ก็ขอให้พี่ๆโด่งดังปังๆในโอกาสที่มาร่วมไหนะครับเราจะสร้างบุญให้เป็นคิงนะครับของไหทองคำต่อจากลำไยที่เป็นคิงอยู่แล้วขอบคุณสำหรับพี่เทนที่ให้
มากครับ
ความมั่นใจผมนะครับ
แอดเองก็ขอร่วมอวยพรนะคะ ให้น้องพีพีนะคะ สมหวังดั่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ